สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมนำพระพิฆเนศเนื้อหยกนะครับ ขนาดความสูงประมาณสามเซนครึ่ง เป็นหยกดิบๆนะครับเพื่อนๆ ที่แกะมือมาให้เพื่อนๆชมกัน ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่า พระหรือ เอ่อ เทพต่างๆที่เป็นเนื้อหยก ของปลอมมีขายเยอะมากใน Shopee Lazada นะครับ ที่มีการทำขายออกมา ก็ปลอม ได้สวยได้ดีเป็นหยก ย้อมสี แต่สำหรับองค์นี้เป็นพระพิฆเนศปางทำงานนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นหยกแกะมือขนาดประมาณ สามเซนติเมตรอ่าความสูงสี่เซนนะครับ ความอ้วนอยู่ประมาณที่สองเซนกว่าๆเห็นว่าน่าสนใจเนื่องจากว่ามีคราบขาวๆที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็เป็นหยกดิบ จุดดำๆนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่ามลทินซึ่งเกิดจากเนื้อหยกนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เพื่อนๆลองดู คราบขาวๆตามร่องนะครับ ตรงนี้ก็เกิดจากแมกนีเซียม ซิลิเกต พวกแร่ธาตุหรือจะเป็นแร่เหล็กนะครับ แร่แคลเซียมนะครับ ที่เกิด จากการแกะมือ สมมติว่าเพื่อนๆไปหยิบมา สักก้อนหนึ่งก้อนหิน เราก็มาสังเกตดูว่าจะมีเกล็ดแววๆนะครับ ในหิน คือเหมือนกันลักษณะการกดทับการอัดของ มวลสารหรือแร่ธาตุที่กว่าจะเป็นเนื้อหยก เราก็จะเห็นเป็น ประกายลูกหินดินลูกรังต่างๆที่เพื่อนๆหยิบมาดูเนี่ยความธรรมชาติต้องมี แต่ถ้าเป็นหยกที่มีการผ่านการปรุงแต่งมีการเคลือบมีการขัด นะครับมีการย้อมสีก็จะอีกแบบหนึ่งทีนี้เรามาดูตรงนี้กันนิดหนึ่งเพื่อนๆขาวๆ ที่เราจะเห็นเป็น เป็นคราบขาวๆตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่า จุดขาวๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย จะเป็นแคลเซียมก็ดีอลูมิเนียมก็ดี นะครับเราจะเห็นเป็นจุดอย่างนี้ ถ้าโดน แสงหรือว่าโดนแดด จะมีการสะท้อนของเกล็ด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง ดูต้องศึกษาอย่างองค์นี้ที่น่าสนใจผมเห็นว่า เป็นหยกดิบๆนะครับเราจะเห็นเป็นจุดขาวๆที่ก้นนะครับเป็นลักษณะของพระพิฆเนศนั่งบัวปางทำงาน นะครับแล้วคราบขาวๆทั้งองค์ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย คือผมได้ไปขัดได้ไปล้างนะครับแล้วก็มีความแข็ง ของเนื้อหยกไม่ใช่พลาสติก นะครับ หรือ อ่าเป็น เขาเรียกว่าเนื้อ เรซินที่เพื่อนๆเห็นขายใน Shopee Lazada เดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูนะครับ เราได้ยินเสียง กิ้งกิ้งกิ้ง กระทบนะครับแล้วแม่เหล็กต้องไม่ดูดติดนะครับบางองค์พระพิฆเนศเนี่ยแม่เหล็กดูดติดเพราะจะมีแร่เหล็กอยู่แต่องค์นี้เป็นเนื้อหยก อ่าเนื้อหยกนี่วัด อ่าธรรมมงคล วัดธรรมมงคลที่สุขุมวิทนะก็เป็นหยกจากประเทศแคนาดา นะครับ ของหลวงพ่อวิริยัง นะครับไอ้นั้นก็เป็นแร่หยกชั้นดีที่หลวงพ่อวิริยังนำเข้ามาประมาณยี่สิบกว่าตัน มาสร้างเป็นพระเนื้อหยก ก็เทพเทวดาเข้าฝันให้ท่านไปเอามานะครับมาสร้างเป็น พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ที่วัดธรรมมงคล ที่สุขุมวิทเนี่ยเพื่อนๆลองดู หยกแท้หยกดิบที่แกะมือ จะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ การแกะเป็นแกะมือนะครับเพื่อนๆเนื้อหยกจะเป็นอย่างนี้เป็นการจ้ำจ้ำของสีและการอัดมวลสารองค์นี้ไม่มีการผ่านการเคลือบ การย้อมสีนะครับเพื่อนๆเป็นปางพระพิฆเนศนั่งบนบัว ถ้าเพื่อนเห็นแววๆใสๆเวลาเคาะไปหนึบๆไม่ดังกิ๊กๆนะครับนั่นก็เป็นหยกปลอมตรงนี้เราจะเห็นเป็นปานดำๆเขาเรียกว่ามลทินของหยกนะครับ หรือการรวมสีของตัวตัวหยกเพราะฉะนั้นเนี่ยจะซื้อจะหาก็ต้องดูนะครับเพื่อนๆองค์เนี้ย อ่าผมก็ได้มาในราคาที่พอสมควร นะครับเพราะหยก ปัจจุบันนี้ที่ เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย ก็จะเป็นหยกพม่าหยกจีน หยกพม่าจะมีความแข็งแกร่งกว่าแต่หยกจีนเนี่ยก็เป็นหยกเหนียว นะฮะหยกก็มีหลายเกรดความเข้มของสีบางคนก็ไม่เข้าใจก็ไปเรียกหยก นะครับว่าเป็นหยก อ่า อิมพีเรียนเขียวเป็นหยกย้อมอะครับเพื่อนๆไม่เข้าใจเนี่ยตามร่องพวกเนี้ย ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยตามร่องต่างๆขาวๆพวกที่เป็นเกล็ดแววๆเนี่ยเพื่อนๆไปหยิบลูกหิน ตามท้องถนนมาดูได้เลยนะครับเพื่อนๆมันก็จะมีเกล็ดแววๆมันก็จะมีแร่ธาตุ นะครับก็จะเป็นแร่เหล็ก จะเป็นแร่อลูมิเนียมแร่แคลเซียมซิลิเกตแมกนีเซียม นะครับเวลาเราส่องกล้องลงไปเนี่ยเราจะเห็น ว่า ผิวจะด้านอยู่เพราะว่าไม่มีการขัด นะครับไม่มีการขัดไม่มีการปรับคุณภาพของหยกเหมือนกับหยก จีนเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีหลายสีสีขาวสีชมพูสีเหลืองต่างๆเนี่ย ก็คือ ก็มีการปรับสภาพมีการย้อมมีการเคลือบแต่หยกพม่าเนี่ยจะเนื้อแข็งกว่า เรามาดูจุดที่เป็นดำๆเป็นปาน นะครับ หรือจะมาดู หรือจะมาดูคราบขาวๆ กัน ตรงที่หัวคิ้วเนี่ย เราจะเห็นว่า อ่าเป็นจุดดำๆอ่าเป็นปานนะครับ คือถ้าเพื่อนๆมองปั๊บ ลงกล้องปั๊บเนี่ย เราจะเห็นเป็นปานดำๆเดี๋ยวผมพยายามโฟกัสนิดนึงมันสะท้อนแสง นะครับช่วงประมาณมุมเขียวเนี่ย ตรงคิ้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีดำๆก็เรียกมลทินของหยก ถ้าเพื่อนๆเจอเพื่อนๆพบเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆดูให้ดีนะอย่างนี้หยกดิบเป็นหยกพม่าเนื้อจะแน่นมีความแข็งแกร่ง คราบต่างๆแคลเซียมแมกนีเซียมอลูมิเนียมตามร่องอย่างเงี้ยนี่เป็นงานแกะมือ ก็ต้องบอกว่าต้องผุดให้เราเห็นนะครับแล้วเวลาเคาะอะไรลงไปปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นชัดเจนเลยว่า มี มีสีขาวเคาะลงไปได้ยินเสียงกิ๊กกิ๊กแล้วก็เวลาเราลงกล้องไปปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นเป็นมวลสาร ก็ไม่ใช่มวลสารนะครับเป็นแร่ ติดแต่เรียกพระเครื่องก็เลยคิดว่าเป็นมวลสารเนี่ย เราเห็นเป็นแร่นะครับ เป็นแร่ขาวๆนะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู เนี่ยครับ เห็นไหมตามร่องนะครับ ความธรรมชาติของ ของเนื้อสีเนี่ย นะครับ มันก็จะต้องมีความแตกต่างกัน ความเป็นธรรมชาติของงานแกะมือ เป็นรอยเซาะไม่ใช่ว่า เอ่อ เป็นรอยยิงด้วยเลเซอร์เนี่ยเราจะเป็นคราบขาวๆงานแกะมือจะเป็นลักษณะนี้จะเป็นเส้นๆในร่องนะครับ นี่จะเป็นเนื้อหยก ดิบๆนำมาแกะเนี่ยเพื่อนๆลองดู นะครับว่า หยกที่เพื่อนๆมีแท้หรือไม่แท้ ก็หยกประเภทใหญ่ๆก็จะแยกเป็น เนไฟเนไฟหรือจะเป็นเจได นะครับก็ ถ้าเป็นเจไดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็จะเป็นพวกหยก พวกพม่ามีความแข็งมีความเหนียว ถ้าเนไฟหรือเนไฟนี่ก็จะเป็นหยกจีน มีหลายสีด้วยกันมีการปรับปรุงคุณภาพเหมือนกับ พวกพลอยครับ เราต้องมีการนำมาหุง นะให้เกิดความร้อนให้มีการของแตกมีการแตกตัวของมวลสาร นะครับ ก็จะทำให้พลอยเนี่ยสวยขึ้นมีความวาวขึ้น ก็พอมีความรู้อยู่บ้างนำให้ดูนะครับเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะมาคุยเรื่อง พระสมเด็จเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยมีการ ฮิตกันมากแต่ก็มีการปลอมกันเยอะนะเพื่อนๆเนี่ยหยก เนี่ยเป็นเนื้อหยกแท้ นะครับเป็นเนื้อหยกแท้แล้วก็ เป็นสมเด็จวังหน้าเนี่ยมวลสารเดี๋ยวก็จะมาทำให้ดู นะว่าหยกแท้หยกปลอมเป็นยังไง นะครับสำหรับองค์นี้ก็เป็น หยกพม่านะครับเพื่อนๆเจไดเนื้อหยกดิบแกะมือนำมาให้เพื่อนๆชมดูกัน สีขาวๆคราบขาวๆแคลเซียม แคลเซียมแมกนีเซียมก็ขึ้นตามองค์พระนะครับ ถ้าพบจะเจอไม่มั่นใจก็อย่าเช่าครับเดี๋ยวนี้หยกปลอมยังเยอะมากเลยเพื่อนๆลองดูเนื้อกันอ่า อย่างนี้ก็เรียกหยกแท้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามถ้าคิดว่าไร้สาระก็ปล่อยข้ามไปขอบคุณครับ